ตอนนี้เขาเอากูไปลง TikTok เรื่องกับพระปีนเสาอะ ตอนนี้3คลิปแล้วนะ <laughs> ก็น่ารักดีนะหาว่ากู อะไรนะแซวยับ กูไม่ได้แซวยับ กูนี่มีเจตนาดีกับท่าน อยากให้ท่าน กลับมามองตัวเองไง ไม่ใช่ไปมองแก้ไขจากคนอื่น เพราะว่าแกยังไม่รู้สึกตัว จริงไหมล่ะ ไม่รู้สึกตัวมีแต่ออกข้างนอกหมด เขาเรียกกุศลสังกัปปะ หรือความเห็นวิปลาสอยู่ เข้าใจไหม ท่านในภาษาธรรม คืออย่าไปแก้แต่คนอื่นแก้โลก นะ จริงไหมเอะอะก็ปีนเสาไฟอย่างเงี้ย จริงไหมล่ะ <laughs> ถ้าเป็นเด็กหน่อยก็เอิ้นคัดพระเข่านะ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆทุกคนครับ หลวงตาสินทรัพย์นะครับหรือพระสิ้นคิดนะครับ ได้ออกมาพูดถึงกับ พระครูปลัดธีระอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ มีหลายๆท่านได้นำคลิป หลวงตาสินทรัพย์ได้พูดคุยกับ พระครูปีนเสานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือทางช่องของผมก็ได้เอามาลงนะครับแต่ว่าช่องอื่นเนี่ยจะยอดวิวสูง นะครับมากกว่านะครับก็เลย เรื่องนี้ก็ไปถึงหลวงตาสินทรัพย์นะครับเกี่ยวกับที่ว่า ท่านพระครูปีนเสานะ ท่านก็ยังเป็นพระอยู่นะครับถึงแม้ท่านจะ กิริยาท่านจะไม่เหมาะอะไรหลายอย่างนะครับ หลังๆมานี้ก็มีคลิปท่าน หลายคนนำคลิปท่านมาลงเกี่ยวกับการฉันหมูกระทะยามวิกาลไม่ผิด ไม่เชิงไม่ผิด แต่ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้า อนุโลมประมาณนี้นะครับ ก็ในเนื้อหาที่หลวงตานะครับท่านกล่าวเตือนพระปีนเสานะครับณเวลานั้นนะที่ เข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับจะยื่นหนังสือถึง UN นะครับในยุติสงครามนะ ซึ่งหลวงตาท่านก็เตือนไปในแบบฉบับของท่านเองนะครับผมว่า หลวงตาเนี่ยผมก็ติดตามมานานแล้วผมก็ ลงคลิปเผยแพร่ธรรมะของพระสิ้นคิดนี่หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะผม จำได้ดีมากนะครับในเรื่องราวที่หลวงตาสินทรัพย์ท่านได้พูดถึง นะครับ ท่านเคยพูดนะครับว่าถ้าเวลาคุยกับคนบ้าเนี่ยนะครับ เราจะรับมือยังไงนะแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าพระครูเป็นบ้าเป็นอะไรนะครับพูดถึงว่านะ มันมีไอ้เคสของเรืองชัยนะครับ เรืองชัยนะ ที่ไม่แบบยังไงล่ะ เป็นบ้าสติไม่ดีเลยอะไรประมาณเนี้ยท่านบอกนะเวลาคุยกับคนบ้าเนี่ยเราต้อง พูดแบบบ้าแบบ 100% เลยนะครับ คือเขาจะยอมรับเราแล้วก็เขาจะพูดคุยกับเราเนี่ย ได้สนิทใจแล้วครับถ้าเราไป พูดเหมือนกับเขาเป็น คนละพวกกับเราเนี่ย มันก็จะ พูดคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับท่านเคยพูดนะเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาลงให้ดูนะที่มีลิงก์นะคลิปที่ผมลงไว้นะ ชื่อไอ้เรืองชัยนะครับ หลวงตาสินทรัพย์ท่านพูดบ่อยนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า พระปีนเสาเป็นบ้านะครับ พูดถึงว่าท่านจะดูคนนะ ควรจะพูดคุยกับเขายังไงอะนะท่านก็ดูกิริยานะครับเวลาพระปีนเสาไปพูดคุยกับหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยสงบเสงี่ยมมากนะหลายท่านก็แซวว่าโอ้ ดูพระปีนเสานี่สำรวมขึ้นมาทันทีอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ความจริงก็ แล้วแต่ลักษณะของการพูดคุยนะต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า หลวงตาสินทรัพย์นี่ท่านจะมีลักษณะ การพูดคุยที่กับคนที่นะ ยังไงล่ะรู้จักพูดคุยครับนะท่านก็ไม่ได้รังเกียจนะครับว่า พระปีนเสานี่จะเคยปีนเสาปีนต้นโพนะท่านก็มีความเมตตานะเคสนี้ท่านก็มีความเมตตานะครับบอกว่าอย่าไปไกลเลยครับ อยากให้คนนั้นดีคนนี้ดีอาการแบบนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะพระนะครับ คนอย่างเราอย่างผมเนี่ยก็เคยนะครับอยากให้สังคมดีอยากให้คนนั้นคนนี้ดี ความหวังดีบอกอะไรเข้าไปเนี่ย เวลาเขาไม่ทำตามเป็นไงครับ โกรธนะครับ หลังๆนี้ไม่ละครับ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับพระที่เรียกว่ากุศลสังกัปปะนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆว่า วิปลาสประมาณเนี้ย คืออยากให้คนนั้นคนนี้ดีแนะนำไป ถ้าพอเขาไม่ทำนะครับเท่านั้นแหละครับนะครับ ความดีที่เราอยากให้เนี่ยมันก็โอ้โหขุ่นเคืองนะครับ เคสนี้เหมือนกันครับหลวงตาอยากให้พระปีนเสาเนี่ยนะครับ กลับมามองตัวเองนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าท่าน จะสามารถ นำคำของหลวงตาสินทรัพย์ไป พิจารณาหรือเปล่านะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนี่หลายเคสอยู่เหมือนกันนะมีคนพูดดีมากเลยนะครับ กับท่านนะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุจินต์นะ ท่านก็ยังไม่สามารถที่จะกลับมามองที่ตัวเองได้นะครับ ก็เราไปฟังหลวงตาสินทรัพย์พูดถึงพระปีนเสาดีกว่าครับเป็นความเมตตานะครับเนาะ ในท่านก็ยังไม่ได้สึกเนาะ เพราะว่า ท่านก็ยัง ห่มเหลืองเป็นพระอยู่นะครับณเวลานี้เนาะเราไปฟังหลวงตาสินทรัพย์ดีกว่านะครับ ไปฟังพร้อมกันครับทุกคน
ความสงบจริงๆเนี่ยสงบจากอะไรจากอาสวะ รู้จักอาสวะไหมสิ้นอาสวะ นะ อาสวะ นี่ ไม่ใช่ไอเบียร์นะยกกระโถนขึ้นเนี่ย กูไม่ได้เรียนแบบมึงนะไอเบียร์ มึงน่ะไปซื้อกระโถนเลียนแบบกูเพราะมึงใช้ที่หลังกู นะกระโถนเนี้ยไม่ใช่กระโถนภาคอีสานมาจากภาคใต้ รู้ไหมที่กูไปเกาะเต่า กูไปเห็นกระโถนทางภาคใต้อุ้ยทำไมหุ่นดีจัง กระโถนทางอีสานจะป้อมๆ <laughs> กูก็เลยสั่งมาจากภาคใต้ นะ ทำไมถึงยกกระโถนขึ้นมาทีเนี้ยไม่ใช่เอามาฟาดคนนะ เปรียบเหมือนตุ่มน้ำ หยดสมมุติกระโถนมันเป็นตุ่มน้ำและรั่ว แตก มีรอยแตก น้ำซึมได้ ถ้าน้ำน้อยๆจะซึม แต่ถ้าเพิ่มน้ำขึ้นไปมากๆเข้ามากๆเข้ามากๆเข้าจะเริ่ม ไหลแรงขึ้น ยิ่งใส่น้ำเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งความกดดันจะแรงขึ้น รู้ไหมไอ้ที่พุ่งออกมาคืออะไร อะ อาสวะ อารมณ์ รู้ไหม อารมณ์ อุปมาให้ฟังให้เห็นชัดเจนนี่แหละคืออารมณ์ที่พุ่งออกมา ถ้าเราปรุงแต่งมากๆเนี่ยเหมือนเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำ นะ ปรุงแต่งเข้าไปมากยิ่งกดดัน พุ่งออกมาอารมณ์ เรียกว่าอาสวะหรือเรียกว่าอะไรก็ได้นะ แต่ถ้าน้ำมันแห้งล่ะ พระอริยเจ้าพระอรหันต์เหมือนไม่มีน้ำน้ำแห้งมันก็ไม่ซึมแล้วไม่มีอะไรจะซึม เรียกว่าเป็นศูนย์สุญญตาก็ได้หรืออะไรก็ได้ สมมติขึ้นมาเลย ฮะแต่พวกเรา ยังมีอยู่ซึมอยู่ ฮะแต่อย่าเพิ่มน้ำขึ้นไปอย่าไปปรุงแต่งนั่นแหละพยายามจะเอาฮะ ให้มันระเหยไปเรื่อยๆมันจะหมดเองคือการบำเพ็ญภาวนาไปอย่างนั้น ฮะ นี่เขาเรียกว่า นี่ความสงบ ฮะ นั่นแหละคือธรรมะ เข้าไปถึงความสงบจากอารมณ์จากอาสวะเนี่ย ฮะ อารมณ์ราคะอารมณ์พยาบาทอาฆาตเนี่ย อารมณ์โทสะเนี่ยนะอารมณ์โลภเนี่ยนะ ความอยากฮะ คือปรุงแต่งอะ ไม่ปรุงแต่งคือไปมันไม่ปรุงมันก็ไม่เพิ่มน้ำเข้าไป ฮะ ฮะ จำไว้ มันจะเห็นชัดเจนมากกว่าฮะทีนี้ถ้ามันแห้งล่ะ มันก็สงบ อ่ะสงบตัวนี้ไม่ได้สงบไปนั่งหลับตานะ สงบตัวนี้ไม่ต้องระวัง ไม่ต้องอันนี้เรียกว่าสงบระงับ <laughs> เพราะมันไม่มีน้ำมันก็เลยไม่ซึมไม่ต้องระวัง นะ หมดเชื้อ เรียกว่าพระอรหันต์ เห็นไหมน้ำแห้ง นะ แต่คนที่บำเพ็ญอยู่เนี่ยก็เห็นน้ำซึมอยู่ แต่ไม่เติมน้ำเข้าไปก็เห็นอยู่เห็นเหตุมันอยู่ ฮะ เข้าใจไหม ถ้าคนไม่เห็นล่ะ เติมน้ำเข้าไปมากๆเนี่ยเห็นไหมโมโหเนี่ยฆ่าคนได้เลยพอเติมน้ำพุ่งใส่คนเหมือนไฟเนี่ยไหม้ตัวเองแล้วก็ลามไปใส่ไหม้หลังอื่นเห็นไหม ถ้าเราดับไฟแต่ต้นลมล่ะ ฮะ <laughs> นั่นแหละผู้ฝึกตนนะ เข้าใจไหม นี่เนี่ยคือความสุขที่แท้จริงคือความสงบจากพวกนี้ เห็นไหมอยู่ที่ไหนก็ได้ทีนี้เป็นบุคคลสปายะ ไม่ต้องอาศัยอะไรเลย ไม่ต้องอาศัยถ้ำไม่ต้องอาศัยอะไรเลยไม่ต้องไปนั่งหลับตาแล้วทีนี้มันจะไปนั่งทำไมอ่ะในเมื่อมันสิ้นแล้วจะทำอะไรอีก เป็นผู้หมดกิจหมดกิจจริงๆก็จะไปทำอะไรล่ะหมดจริงๆนะถ้าหมดจริงๆนะ ถ้ายังไม่หมดมันก็วิ่งหาอยู่เอา ฮะ มันก็ต้องวิ่งหาถ้ำหาที่ปฏิบัติอยู่เอาสิอันนั้นแสดงว่ายังไม่หมด อะถ้าหมดแล้ว โอ้ย หมดกิจจริงๆในทางสัจจะนะ ถ้าหมดจริงๆจะไปทำอะไรล่ะทำเอาอะไร ไม่ทำเอาบุญเหรอ เหมือนครูบาอาจารย์เนี่ยหลวงตาไปช่วยกฐินไปช่วยทำบุญกับโอ้ยพระสิ้นคิดคงมีได้บุญเยอะนะ เนี่ยยังอยากได้บุญอยู่ ทั้งที่บวชมา40-50 พรรษา แสดงว่ายังอยากได้อยู่ยังหาอยู่ หลวงตาก็เลยบอกว่าผมไม่อยากได้บุญ เอ้าทำอย่างนี้ก็ได้บุญเยอะก็บอก ผมทำไปเฉยๆเอ้า แสดงว่ามีเมตตาสูงนะบอกผมไม่ได้เมตตา ไม่มีเมตตาพระองค์นี้ไม่มีเมตตา ฮะ ไม่ได้มีบุญเลยหมดบุญแล้ว ฮะพระองค์เนี้ย หลวงตาพูดอย่างเงี้ยหมดบุญแล้วเอ้าแล้วไปสร้างเหตุทำไมทุกวันเนี่ยเอ้า ฝนตกเนี่ยมันสงสารต้น ฮะ มันสงสารชาวนาหรือมันถึงตก หรือฝนตกเพราะกบมันร้อง ธรรมชาติตามมาฮะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ส่วนคนที่ยัง ฮะ ผู้เดินทางอยู่ผู้อยู่ทางประมาทเขาเรา เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ปากพูดถึงนิพพานอะไรอย่างเงี้ย ฮะเหมือนแบบสาวไม่ห้างคายสเนเลยแหละกูมือเนี่ย ฮะบอกพูดเอาดาวมาเนียงผลบอกใหญ่ครับ ฮะบอกธรรมะก็ได้ ถ้าไม่รู้จริงอย่าพูด มันจะทำร้ายตัวเราเอง ไม่ใช่ธรรมดานะธรรมะไม่สิ่งที่จะมาเล่นเล่นล้อเล่น นะ จำไว้ ธรรมะเป็นสัจธรรมนะไม่ใช่โวหารไม่ใช่ปรัชญานะ ไม่ใช่จิตวิทยานะศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นสัจธรรมสัจจะแปลว่าความจริงแปลว่าอันเดียวเป็นหนึ่งไม่มีสองคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นเอกตา ตัดไว้ดีแล้วสมบูรณ์แล้วตรงแล้วนะไม่ต้องไปฟังอาจารย์ตรงไหนไม่ต้องมาฟังพระสิ้นคิดทำตามพระพุทธเจ้าอย่างเดียวสิ่งไหนพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่าไปทำมันเสียเวลา นี่พูดอย่างเงี้ยเลย ฮะ นะ จะไปเชื่อความคิดความเห็นตัวเองน่ะยังโง่อยู่เอ้ยไม่ว่าโง่หรอกยังไม่มีปัญญา <laughs> พูดแบบอาจารย์ตะวันดีกว่า ผู้ขาดปัญญา <laughs> ใช่ กูยังถามเลยว่า อะ ระหว่างเงินกับสมองมึงจะเอาอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยกับปัญญา <laughs> ไอ้อ้วนบอกเลือกสมองเลือกปัญญาบอกคนเรามันก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองไม่มีนั่นแหละ ฮะ ถูกต้องแล้วเนาะ <coughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งเลยนี่ที่พูดธรรมะพูดเป็นกลางๆไม่ได้ไปกระทบกระแทกไม่ได้ไปส่อเสียดเห็นไหม คำพูดธรรมะเนี่ยไม่ได้ส่อเสียดไม่ได้เสียดสีนะ เจตนามันไม่มีถ้าไม่มีตัวมันก็ไม่มีเจตนางั้นไง ถ้ามีตัวเนี่ยมีเจตนาทั้งนั้นเลยอย่ามาขี้โม้เลย เพราะเจตนาดีเป็นบุญเจตนาไม่ดีก็เป็นบาป แต่พระอริยเจ้าเนี่ย ไม่มีตัวไม่มีบุญมีบาปเลยไม่มีเจตเข้าถึงมัชฌิมาเข้าถึงความกลางแล้วเหมือนกันหมดใน31ภพเนี่ยไม่แตกต่างกัน หลง ผมก็หลงเทวดาก็หลงใครก็หลงนะ ฮะ จึงใช้คำว่าผู้รู้กับผู้หลงไม่มีใครผิดใครถูกหรอก ฮะ เข้าใจไหม ไม่ได้สนใจเลยพูดออกไปเนี่ยพูดธรรมะล้วนๆไม่ได้ไปเพื่อจะไปพูดเสียดแทงใครนะไม่มี เพราะไม่มีตัวนั้น ถ้ายังมีตัวตนอยู่ย่อมเป็นเจตนาอย่ามาขี้โม้เลย จำไว้มองไปทางไหนเหม็นขี้ฟันหมดอะ โลกเนี้ย ฮะ จำไว้นะ อย่ามาอวดดีเลยนะ เพราะไม่มีดีจะอวด นี่มันเป็นอย่างนั้นเนาะ โอ้โหวันนี้ดูเดือดแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้เขาเอากูไปลง TikTok เรื่องกับพระปีนเสาอะ ตอนนี้3 คลิปแล้วนะ <laughs> ก็น่ารักดีนะหาว่ากู อะไรนะแซวยับ กูไม่ได้แซวยับ กูนี่มีเจตนาดีกับท่าน อยากให้ท่าน กลับมามองตัวเองไง ไม่ใช่ไปมองแก้ไขจากคนอื่น เพราะว่าแกยังไม่รู้สึกตัว จริงไหมล่ะ ไม่รู้สึกตัวมันจะออกข้างนอกหมด เขาเรียกกุศลสังกัปปะ หรือความเห็นวิปลาสอยู่ เข้าใจไหม ท่านในภาษาธรรม คืออย่าไปแก้จากคนอื่นแก้โลก นะ จริงไหมเอะอะก็ปีนเสาไฟอย่างเงี้ย จริงไหมล่ะ <laughs> ถ้าเป็นเด็กหน่อยก็เอิ้นคัดพระเข่านะ งอแงนะ ยังเด็กอยู่นะ ยังเด็กอยู่หลวงตาก็เลยพยายามบอกว่าพยายามเตือนสติ แต่เตือนแบบในพระสินทรัพย์พระสิ้นคิด นะ ให้กลับมากลับมากลับมามาแก้ไขตัวเองดีกว่านะ มาเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเขาเห็นดีเห็นงามเห็นเราทำเขาก็ทำตามไม่ทำตามก็ช่างของมันกูเลยเรียกว่าเข้าฮอตไปเลยให้มันเถียงกันเถอะ กินสามเข้าฮอตไปเลยเข้าใจไหม ช่างหัวมันเนาะ คาถาดี นะอย่าไปยุ่งมากอย่าไปเสือกนะ จริงไหมล่ะ นั่นแหละความหมายเหมือนแกบอกว่าจะไปเห็นไหมเจตนาดีมากนะจะไป UN อย่างเงี้ย จะไประงับสงครามนิวเคลียร์ ใช่ไหมล่ะแกคิดดีนะเห็นไหมกุศลสังกัปปะ คิดดี จะไปยื่นหนังสือ นะ เข้าใจไหม ยื่นหนังสือ UN นะอย่างเงี้ย เพื่อสันติภาพโลกโน่นไปโน่น นะกูก็เลยนิมนต์ไป อิสราเอล ไปเองเลยอย่างเงี้ยไประงับสงครามยาว่าเงี้ยนะ สันตินะว่าเงี้ย ตอนนี้เขาใช้โดรนนะตุ้ม กูว่าไม่ได้กลับมาหรอก ไปอิรักไปอิหร่านกำลังซัดกัน จำไว้ ไม่รบกันก็ไม่ได้นะ โลกเราเนี่ย ไม่รบไม่ได้ เขาก็รบกันมาตั้งแต่ สมัยคนป่าเลยนะ สมัยนั้นเอาไม้แทงกัน <laughs> เอาก้อนหินปาใส่กันนั่นสงคราม จริงไหมยุคต่อมาก็ดาบอีดาบหอก นะก็รบกันมาเห็นไหม มึงจะไประงับมันได้เหรอ จริงไหมล่ะ แหม เขาก็ยิ่งยุหรอกเพราะเขาขายอาวุธ เขาจะผลิตแล้วไม่ได้ขายแล้วมึงจะไม่ฆ่ากันนะ ฮะ มันเป็นแหม นะจริงไหมล่ะ ทำรถถังมาไม่ได้ไปรบเลยมึงจะทำมาทำไมมึงจะขายให้ใครจริงไหมลงทุนไปตั้งเยอะแยะจริงไหมระเบิดลูกหนึ่งเป็นร้อยกว่าล้านน่ะเป็นพันล้านก็มีบางลูก จริงไหมโอ้มึงผลิตขึ้นมาแล้วไม่ได้ขายอ่ะนะ จริงไหมเอามาโชว์นะ จริงไหมล่ะ เขาก็ทั้งนั้น ฮะ คุณมองดูแล้วโลกเรากูยังว่า นะ มันเป็นการค้าขายอ่ะ ค้าขายแล้วมันก็ต้องไปยุให้เขาตีกัน <laughs> จริงไหมล่ะ นั่น มึงจะไปห้ามมันได้เหรองั้นมึงก็ไปห้ามเขาผลิตอาวุธดีกว่า ที่ต้นเหตุ มึงห้ามได้ไหมล่ะ จริงไหมล่ะ โอ้โหท่านสมัยเลยทุกวันนี้กดปุ่มวิวตุ่มนั่นน่ะ เมื่อก่อนเขาก้อนหินปากันเห็นไหม มันเป็นของมันอย่างนี้มานานแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดไปแล้วจะเป็นไปตลอดในโลกเขาเรียกโลก คนนั่นแหละคือโลก ฮะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกดูตัวเองพึ่งตัวเอง <coughs> ฮะจริงไหมล่ะ นั่นแหละก็เตือนท่านไง ฮะ ก็ให้สตินั่นแหละ <coughs> พระอิสราเอลท่านก็ แต่มาอยู่กับหลวงตาแกไม่เถียงนะ สังเกตง่ายๆไหม แกมานั่งกับหลวงตาหลวงตาพูดอะไรแกไม่เถียงนะ เพราะอะไรรู้ไหม ก็โดนตบ <laughs> ไม่ใช่นะ เห็นไหม ไม่เถียงเพราะหลวงตา ไม่ได้รังเกียจแกไง ไม่ได้รังเกียจเลยเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปนั่นเห็นไหม <coughs> นะ <coughs> แกมาหาหลายครั้ง นี่เห็นไหมแกไปจัดงานอยู่ที่ประจวบ กูให้ครูบาทุยครูบาดลครูบาโย่งครูบาชัย ไปแทนหลวงตา ใหญ่เลยนะโน่นน่ะองค์ตีนั่นพลเอกโอ้โหเยอะแยะนะ กูก็เลยส่งไปคันรถหนึ่งโดยการนำของเนนทงเทง เอ้าตอนนั้นกูแต่งตั้งทงเทง เป็น ตัวแทนเจ้าอาวาส ไปคุมพวกครูบาดลครูบาเนี่ย ไปหาพระอันนี้แหละพระปีนเสานี่แหละแกยื่นฎีกามาขอให้หลวงตาไปหลวงตาไม่มีเวลาก็เลยจัดพระไป ไปถึงรู้ไหมพวกนี้ได้ไปจ่ายค่าไอติม ฮะไม่มีเลยมีแต่พระมากินไอติม กับข้าว ติดหนี้มาอีก พวกนี้ก็ให้ไปเท่าไหร่ไม่รู้ 40,000 เนี่ยมีเงิน 40,000 แล้วให้แกไปซะ แกยังเป็นหนี้แกก็ตามมาทวงกับกูอีกเนี่ย จริง กูก็เลยให้ไป 40,000 หรือ 50,000 มั้ง 50,000 ไปใช้หนี้ ตั้งแต่นั้นมาอย่ามาหากูอีกนะกู นะแต่แกก็โผล่ไปหากูอีกอยู่ ฮะแกก็ไปหมดแหละอาจารย์ตะวัน ไอ้ธรรมกะนะอาจารย์ธรรมกะ เห็นไหม ไปหมดแหละนะ เพราะฉะนั้น <coughs> กุศลสังกัปปะ เมาธรรมะ เมาดี ความดีนี่ก็เมาได้นะ ทานอายุเห็นไหมเมาธรรมะทำเมาทำเบื่อทำเมา ฮะ ทำไม่จริงไงเหมือนคนเมาเหล้าอะไรเนี่ยคนเทศธรรมะ ฮะ คนเมาเหล้ามันไม่รู้ว่ามันเมาแล้วมาคุยกับเราไม่เมาทั้งเหม็นเขียวทั้งอะไรผมไม่เมา ผมกินเหล้าแบบมีสติโน่นมันว่าไปโน่นกูบอกคนสติเขาไม่กินเหล้าหรอกคนมีสติ นะ ยังมาขี้โม้เลยเดินยังไม่ถูกทางเลยไม่เมา อะนี่ มันจะไปว่าพวกนี้ได้ยังไง จริงไหมเราก็มองเห็นโอ้เนาะเนี่ย น่าสงสารเนาะอย่างเงี้ย องค์สังเวชสลดสังเวชเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้แหละโลกเรียกว่าโลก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 นะ ก็เราอยู่ในโลกเนาะ เพราะฉะนั้น อย่าไปเที่ยวแก้ใครแก้ที่ใจตัวเองเลยนะ มองลงสู่หัวใจจะเห็นนรกและสวรรค์และข้อสำคัญเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาไม่ใช่คนอื่นหรอกสร้างกรรมพวกนี้เนาะ เอาแค่นี้ก่อน
ครับ สำหรับทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ อย่างสุภาพนะครับ ก็ทางช่องของเราครับก็มีลิงก์ผลิตภัณฑ์นะครับ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องนะครับ ผ่านการซื้อสินค้าที่ลิงก์นะครับ หรือไม่ก็เป็นการดูคลิปเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ก็มีสินค้าด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube อยู่กับธรรมชาติด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ